สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงกันแล้วนะครับซึ่งในวันพุธแบบนี้นอกจากเราจะมีข่าวสารกิจกรรมดีๆหลากหลายแล้วเรายังมีหนังสือใหม่ดีๆน่าอ่านมาแนะนำกันด้วยเช่นเคยครับ เริ่มข่าวแรกวันนี้ด้วยเรื่องของละครเวที musical ระดับโลกเรื่องดัง The Phantom of the Opera ที่กำลังเปิดการแสดงอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเราเคยนำการแสดงมาให้ชมกันแล้ว วันนี้พิเศษแบบ unseen จะพาไปชมเบื้องหลังรวมถึงเทคนิคของฉากไฮไลท์ที่โด่งดังด้วยครับ
โชว์ฉากไฮไลท์ที่โด่งดัง chandelier ตกลงกลางเวทีโรงละครให้ได้ชมกันจ่าๆแบบใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับทีมงานเบื้องหลังของละครเวทีระดับโลกเรื่องดัง ที่ครองใจคอละครเวทีมายาวนานที่สุดถึง 25 ปี อย่าง Phantom of the Opera รวมถึงเทคนิคเทียนนับร้อยดวง จากพื้นเวทีและการเข้าออกของเชิงเทียนที่เหมือนจริงมากๆ ในฉากล่องเรือสู่ที่หลบซ่อนโลกของ Phantom ใต้โรงละคร ที่ผู้ชมประทับใจในความสวยงามที่สอดคล้องกับบทเพลงของเรื่อง The Phantom of the Opera อันแสนไพเราะค่ะ ขณะที่ด้านหลังฉากก็มีการจัดสรรพื้นที่และเตรียมอุปกรณ์เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายอย่างเป็นระบบให้ผู้แสดงสามารถเปลี่ยนชุดได้อย่างรวดเร็วไม่สับสน นอกจากนั้นทีมงานเบื้องหลังยังได้พาชมอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์สมจริงและความน่าสนใจให้กับละครที่ตระเวนไปสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลกมาแล้วถึง 22 ปี ตลอดจนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่สร้างสรรค์อย่างสวยงาม ที่มีทั้งการประดับดิน ลูกปัด คริสตัลต่างๆ ช่างคอยดูแลและซ่อมแซมถึง 24 คนเลยล่ะค่ะ และยังมีวิกผมทำจากผมจริง ๆ อีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้คอนเทนเนอร์ขนมาเมืองไทยถึง 22 ตู้เลยล่ะค่ะ พร้อมทีมงานอีกกว่า 200 คน คอละครเวทีทั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปชมละครเวทีระดับโลกเรื่องนี้ ก็ไปชมกันได้นะคะ ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนเดือนหน้าเลยล่ะค่ะ
จากเรื่องของละครเวทีก็เปลี่ยนไปเอาใจผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลง การชมคอนเสิร์ตในบรรยากาศของธรรมชาติริมทะเลกันบ้างนะครับ กับ Samet Beach Festival ที่จะมีขึ้นในต้นเดือนหน้าครับ
นำเพลงฮิตเพลงดังจังหวะสนุกสนุกอย่างทะลึ่งเบเบไปร้องไปโชว์ให้เหล่าขาแดนได้ขยับแข้งขยับขาเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนเลยนะคะ สำหรับวงฮิปฮอปแถวหน้าของเมืองไทย ไทเทเนียมและดีเจบุดด้าในงานแถลงข่าวเทศกาลดนตรีบนเกาะกลางทะเลที่ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวอย่างเสม็ด In Love Festival โดยปีนี้ก็ยังคงเป็นเทศกาลดนตรีที่เน้นเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ ด้วยกิจกรรมดีๆ เช่น การปลูกปะการัง การเก็บขยะใต้ทะเลเช่นเคย แต่จะจัดขึ้นในรูปแบบใหม่เน้นแนวดนตรีที่หลากหลายและมันมากกว่าเดิม พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นเสม็ด Beach Festival ครั้งที่ 4 ภายใต้ชื่อตอนว่า Paradisco on the Beach ค่ะ ซึ่งนอกจากวงไทเทเนียมแล้วก็จะมีศิลปินคุณภาพหลากค่ายหลายแนวไประเบิดความมัน ท่ามกลางแสงไฟสะท้อนแสงหรือ blacklight และปาร์ตี้โฟม ไม่ว่าจะเป็น Tattoo Color My ลิปตา Bank Class Southside รวมถึงดีเจสปินแผ่นชื่อดังทั้งดีเจบุดด้า ดีเจเอ ดีเจปิง และอีกเพียบกว่า 12 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ คอเพลงคอดนตรีที่สนใจก็ไปกันได้นะคะ ในวันที่ 8-9 มิถุนายนเดือนหน้า ที่หาดทรายแก้วเกาะเสม็ด จังหวัดระยอง หาบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ไหนๆก็เป็นเรื่องของเทศกาลดนตรีในสถานที่ท่องเที่ยวในต่างจังหวัดกันแล้ว ก็ต่อด้วยเทศกาลดนตรีท่ามกลางธรรมชาติในต่างจังหวัดอีกงานไปเลยนะครับ แต่งานนี้เน้นเอาใจเด็กแนวโดยเฉพาะประมาณว่าจะมาแทน Fat Fest ที่กำลังโด่งดังเลยครับ
ยกขบวนกันมาถึงข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเราเลยนะคะนำโดย 2 ดีเจจากคลื่นวิทยุเด็กแนวแฟต98 ดีเจโดและดีเจหนู รวมถึงตัวแทนเพื่อนๆศิลปิน ทั้งโย่งอาร์มแชร์ และกริซซี่คาเฟ่และ 3 หนุ่มโป้เจอรี่อดุลจาก Today Ago Kiss ที่มาเชิญชวนแฟนๆรายการของเรา โดยเฉพาะวัยรุ่นเด็กแนวทั้งหลาย ไปสนุกไปมันกับเทศกาลดนตรีงานใหญ่ที่จะเปลี่ยนบรรยากาศสุดโรแมนติกภายในไร่องุ่นซิลเวอร์เลคพัทยา ให้กลายเป็น floor dance ขนาดใหญ่ท่ามกลางวิวธรรมชาติและริมทะเลสาบสวยๆกับตินเฟสติวัลมันทั้งบาง โดยงานนี้ถึงแม้จะจัดขึ้นเพียงแค่เวทีเดียวเท่านั้น ไม่เหมือนเทศกาลดนตรีแฟตเฟสปีก่อนๆ แต่ก็ยังคงอัดแน่นไปด้วยศิลปินคุณภาพหลากหลายแนว ที่จะไประเบิดความมันให้แฟนๆ ได้กระโดดได้เต้นตามกันกว่า 10 ชั่วโมง ตั้งแต่ช่วงเย็นๆ ไปจนถึงเกือบรุ่งเช้าเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงเรเก้อันดับหนึ่งเมืองไทยทีโบน ลิปตา เดอะเยอร์ บุรินทร์บุญวิสุทธ์และอีกมากมายกว่า100ชีวิตเลยล่ะค่ะ อีกทั้งงานนี้ก็ยังจะชวนเหล่าคอเพลง ไปร่วมปั่นจักรยานด้านข้างเวที เพราะนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ก็ยังจะนำพลังงานที่ได้ไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อสร้างสีสันบนเวทีอีกด้วยค่ะ เด็กแนวคนไหนที่ไม่อยากพลาดก็ไปสนุกกันได้ในวันที่ 1 มิถุนายนเดือนหน้า หาบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เช่นเคยค่ะ
เอาใจคอละครเวทีคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลามาเอาใจคอหนังสือนักอ่านทั้งหลายกันแล้วนะครับ กับช่วงหนังสือออกใหม่กับสาวนักอ่านของเราครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ ในช่วงหนังสือออกใหม่ประจำสัปดาห์ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันก็มีหนังสือออกใหม่ที่น่าอ่านมาเอาใจคนรักการอ่านโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ สัปดาห์นี้ขอเริ่มเล่มแรกด้วยหนังสือธรรมะกันก่อนเลยนะคะ กับสงสัยไหมธรรมะพุทธทาสฉบับเช่นนั้นเอง ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมคำบรรยายของท่านพุทธทาสอินทปัญโย หรือท่านพุทธทาสภิกขุ มาเรียบเรียงใหม่โดยใช้ภาษาที่เหมาะสมเข้ากับยุคสมัยได้เป็นอย่างดี สามารถเข้าใจได้ง่าย อ่านแล้วสนุกสนาน แต่แฝงไปด้วยข้อคิดและหลักธรรมดีๆ พร้อมรูปภาพการ์ตูนสีสันประกอบสวยงามตลอดทั้งเล่มด้วยค่ะ ต่อด้วยหนังสือที่อาจจะทำให้นักอ่านหลายๆ คนเกิดแรงบันดาลใจดีๆกันบ้าง กับฉลาดรักต้องงี้สิ Power of Love ที่ภายในเล่มจะอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวชวนให้คิดมากมาย ในการดูแลความรักให้ราบรื่นและอยู่คู่กับเราไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาหรือถนอมน้ำใจระหว่างคู่รัก การเติมความหวานให้แก่กันรวมถึงการออกแบบความรัก และรู้จักครองรักอย่างฉลาดค่ะ แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบการอ่านนิยายแนวความรักอบอุ่นอบอุ่นเล่มนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ กับเกะเกะเกะหลังบ้านนี้มีความรักที่เขียนขึ้นจากชีวิตจริงของนักเขียน และนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และบทละครโทรทัศน์มาแล้วจนโด่งดังในญี่ปุ่นด้วยเรื่องราวความรักระหว่างสามีภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม และการมองโลกในแง่บวกของสามีอันเป็นที่รัก จึงเป็นสาเหตุสำคัญในการครองรักของเขาทั้งคู่ ที่เรียกได้ว่าน่าอิจฉาแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยการเอาใจผู้ที่ชื่นชอบอ่านการ์ตูนกันบ้างนะคะ แต่เป็นการ์ตูนที่แฝงด้วยปรัชญาดีๆสำหรับหนังสือที่มีชื่อน่ารักน่ารักบ่นบ่นเล่มนี้ค่ะ จากเรื่องราวประสบการณ์จริงของนักเขียนคนใกล้ชิดคำสอนของแม่กำลังใจและความรักที่เขาได้รับ มาถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือในรูปแบบการ์ตูนที่อ่านแล้วอาจจะทำให้หลายๆคนอมยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับหนังสือออกใหม่ในสัปดาห์นี้หวังว่าถูกใจนักอ่านหลายๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
และเช่นเคยสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือมากนัก เราก็มีกิจกรรมงานต่างๆ มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนแทนในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มต้นด้วยการแสดงสุดหวาดเสียวกับกายกรรมมณฑลหูหนาน ที่ชั้น G ศูนย์การค้าซีคอนบางแค เอาใจคนรักการดำน้ำกับงาน Thailand Travel and Dive Expo 2013 ที่ฮ1-3 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ปิดท้ายด้วยนิทรรศการรักอ่างศิลาที่ชั้น 3 โรงแรมอมารีวอเตอร์เกตค่ะ
มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าเวลาหมดลงแล้วนะครับ คงต้องลากันไปก่อน กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ดีๆของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ